โยมฉันข้าวเย็นอยู่ค่ะ โยมกำลังฉันข้าวเย็นอยู่นะคะหลวงพี่ขอโทษที หลวงพี่โอเคนะ <laughs> โยมกำลังฉันข้าวเย็นอยู่ค่ะท่าน อย่าว่ากันนะ เดี๋ยวไปลงให้ดู โยมอะไรเรียกฉัน โยมที่เคยเป็นพระมาก่อนค่ะ โยมที่เคยเป็นพระมาก่อน เรียกฉันค่ะ <laughs> โยมคนนี้แหละค่ะที่เรียกฉัน โยมคนอื่นเรียกอะไรไม่รู้แต่โยมคนนี้เรียกฉันค่ะ จบ <laughs> โยมคนนี้เลยค่ะโยมแพรรี่ค่ะ โยมแพรรี่เรียกฉันค่ะ จบ ทุกคนกินข้าวกันนะคะ ร้อนจุงเหนื่อยจังอ้าวตายแล้วร้อนจุงเหนื่อยจัง อย่าเพิ่งร้อนจุงเหนื่อยจังสิพี่ กินข้าวกันค่ะ เราจะมาทานข้าวกันค่ะอย่าเพิ่งร้อนจุงเหนื่อยจัง ทุกอย่างโอเคค่ะคุณพี่ไม่ต้องร้องไห้ ดิฉันจะลงรูปแล้วดิฉันไม่สนใจพวกคุณแล้วดิฉันจะทานข้าวแล้ว เบื่อพวกคุณแล้วดิฉันเบื่อพวกคุณค่ะดิฉันจะกินข้าวแล้วดิฉันหิวข้าว โอ้ยทานข้าวกันจ้า อินทรีแดดเดียวทอดร้อนๆ ชาดาม ชาดาม โอ้ยปลาชิ้นใหญ่มาก แพรรี่หิวกินสักทีเถอะโอเคไม่ลงรูปก่อนแป๊บนึงขายของด้วย เดี๋ยวไปดูก่อนว่า ผักอะไรเหลือบ้าง ไปดูผักในครัวก่อนแป๊บนึงนะคะ มีผักอะไรเหลือให้กินบ้าง อยากกินผักแก้มกับปลา มีผักอะไรในตู้เย็นบ้างเนี่ย
แตงเติม
ฮะ โอเค แม่รับจบ เดี๋ยวเอาน้ำก่อน ไปปุ้ยมานี่เดี๋ยว มืดแล้วอยู่ในบ้านเลย แม่กินข้าวแป๊บเดียว แม่กินข้าวแป๊บเดียวลูก อะไรชบา หล่อนเป็นแมวหรือหล่อนเป็นลิง หล่อนดูอะไร หล่อนดูอะไรอีกอะ ฮะ หล่อนดูอะไร ชบาอ้วนค่ะทุกคน ชบานางอ้วน อะไรอ่ะ หืม ทุกคนดูนางดิน่ารักปะ อะไรอ่ะ ฮะ ทำไมมันอยู่ดีๆไม่ได้ มันต้องไปอยู่ตรงนั้นน่ะ อยากอุ้ม มันไม่ค่อยให้ใครอุ้มนะชบามันจะเป็นแมวอินดี้ มันเป็นแมวอินดี้นะคะทุกคนไม่ค่อยใครถูกตัวมันหรอก ชบา ชบา ชบาทักทายพี่ๆเขาสิลูก หืม ชบาไม่ทักทายพี่ๆเขาเลยเหรอ ทุกคนแป๊บนึงนะ แม่อย่ามายุ่งกับชบา ชบาทำไมนอนอย่างนั้นล่ะ ชบาทำไมนอนอย่างนั้นล่ะ
ไม่เอาน้ำพริกเกลือ
ไม่เอามันอร่อยอยู่แล้ว อร่อยโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำพริกเกลือเลย มันฉ่ำมาก
ยังไม่ลงชิม
นี่ไงมีอีกชิ้นหนึ่ง
ใช้ได้โอเค
ก็ต้องโอเคสิ
เอาอย่างนี้มันยืดได้เหรอมันไม่ใช่รุ่นนั้นรุ่นเนี้ยไอ้น้องมันบอกว่ามันไม่ใช่ยี่ห้อเดียวมอเตอร์มันเสียง่ายร้อนนิ้วมันก็มอเตอร์เสียแล้วไอ้ตัวที่เราซื้อมาสีขาวเนี่ย
ไหน เออก็มันเป็นแบบ
เขาบอกว่าทรงมันสวย
ใช่
แต่มันไม่ดีมันไม่ใช่ยี่ห้อดี
ก็มันของแบบมินิมอลไง
ไอ้น้อง เออเขาบอกว่าเขาชอบแบบสวยบรินิมอดี เขาบอกเออแต่ทรงมันสวยแน่เขาบอกแต่มันไม่ทน
อืม
มันร้อนหน่อยมันก็ไม่โอเค
ได้ผักมาแล้วค่ะคุณแม่เอาผักมาแล้ว
แล้วไอ้นี่มันเป็นอะไร
ฮะ
มันเป็น
มันก็ไม้แหละแต่มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก
ไม่เนี่ย
ก็นั่นแหละ
ตอนเนี้ยมันเป็นลวดลาย
อ๋อมันเขาเรียกว่ามันเป็นวินเทจ
ฮะ หมู นะครับไปด้วยเลยน้องไปเอาไปแล้วไปเลย ไปเงินผล
ไม่ได้หรอก
ว่าผมยกสายเมื่อเช้าหลังยอกเลยเนี่ย โอ้
ไปกรุงเทพแล้วยกได้ไง
โอ้ผมยกแต่7 โมงเช้าเลยบอส
ได้เหรอ
แบ่งแล้วจองอีไว้ผมบ้างไหมนะบอส
ฮะ เก้าอี้อะไร
มาเสิร์ชนะ
ไม่มีใครได้เลยไม่เคยไม่ขอเขาเลย100จ่ายเขาไปเถอะ อ๋อจะไปดูรำวงเหมือนกันเหรอ
อ่า
โอเคไปด้วยจะได้หาเพื่อนเต้น
ครับ
คนลูกน้องเราไปหมด ทุกคนไปเต้นรำวงวันที่7รำวงแจ็คธนพล มาเที่ยวนะใครอยู่แถวท่าใหม่ งานวัด มีรำวงแจ็คธนพล อะไรลูก สบายอยากกินปลาเหรอแม่ให้มา แม่ให้ปลาหน่อยอ่ะ ปลาอินทรีอ่ะบ้านลูกอ่ะ อึ๊บอ่ะ กินป่ะน่ะมึงก็ไม่กินมึงก็ร้องไปงั้นอ่ะ
ว่า ฮะ ว่าอะไรเยอะลูก
เก็บไปให้มีตั้งผม
มีคน
หมดแล้วนะเหลือแค่นั้นเองก็แบ่งให้เขาก็ไปสองตัวก็แบ่งให้ตาอู้ไปด้วยคนนั่นด้วยก็เหลือตัวกับบอสก็กินกระเพนนะเหลือหมูอะไรนั่นแค่นั้นนะลูก
โอ้ไม่ได้กินเลยไก่ไม่ได้แตะเลย
ฮะ แอปเปิ้ลแล้วยังดูมั่งลูกมาเอาเดี๋ยวยายดูให้
เนื้อปลาชิ้นใหญ่เนื้อแน่นๆทุกคนถ้าทุกคนอยากกินแบบสดแบบดิฉันเนี่ยนะก็คือแบบถ้าฉ่ำเลยคุณต้องไปซื้อปลาเป็นๆแล้วมาตากแดดเดียวแล้วก็กินเอง คุณจะได้แบบฉ่ำที่สุดแต่ที่ดิฉันขายมันก็จะฉ่ำเหมือนกัน แต่ไม่ได้ฉ่ำเท่านี้เพราะว่าปลาที่เราส่งอ่ะเราจะต้องซับน้ำมันไม่ให้มันน้ำมันมันเยิ้มคุณก็ต้องเอาไปอุ่นอุ่นแล้วทำน้ำราดอ่ะจะเลิศ น้ำราดสักนิดนึง นะ แต่ขนาดแบบทอดแล้วส่งไปลูกค้ายังบอกว่าอร่อยเลย ไม่รู้ลูกค้าเขาโกหกหรือเปล่า ทุกคนแต่ถ้าของดิฉันไม่ดีดิฉันจะขายได้ตั้ง 30,000 40,000 ออเดอร์เหรอ ถ้าดิฉันขายของไม่ดีอ่ะ ดิฉันจะขายได้มา 2-3 เดือน 4-5 เดือนเนี่ยเหรอ ใช่ป่ะ มีแบบทอดนี่ไง ปลาอินทรีฉันขายแบบทอดให้เสร็จนะ ไม่เอาไม่ปัก ไม่ปักคาตะกร้า ไม่โกหกค่ะอร่อยจริงนะเห็นป่ะบอกแล้ว มันเลิศ มันเลิศจริง กุ้งแห้งต้องรอให้เขา ทักมาอย่างเดียวเลยค่ะ ต้องรอให้ร้านคนขายเขาทักมาอย่างเดียวเลย ว่าไงตันติกร ตันติกรสบายดีหรือเปล่าลูก แต่อ้วนมึงเอาอะไรไปวะ
มีกระทะ
ไม่ต้องแช่ช่องฟิตค่ะ
ว่าต้องเพนเธอกินปลาเผาอ่ะ
ไม่ได้เกี้ย
แม่แล้วเธอกินข้าวกับอะไรอ่ะ
ฮะ
เธอกินข้าวกับอะไร
ก็กินกับอะไรอ่ะเดี๋ยวมันมีอะไรบ้างอ่ะ
มีปู
กินปูกุ้งกินปูกับกุ้ง
มีกุ้ง
กินปูกับกุ้ง นี่ไงปลาอินทรีแดดเดียว นี่ยังเหลืออีกชิ้นหนึ่งกินไปชิ้นหนึ่งแล้วขนาดกินไปชิ้นหนึ่งเหลืออีกชิ้นหนึ่ง มันเยอะเกิน เดี๋ยวนี้เก็บไว้พวกนี้อุ่นนะมื้อเพลนะอันนี้
เอาไว้มื้อเพลใช่ไหม
โป้ยโป้ยมึงไม่ต้องร้องเลย
ต้มน้ำมะพร้าวก็ยังดีเธอไม่แม่กินเนื้อไม่ได้
ก็ กลิ่นน้ำมันแปลกๆมันไม่หอมเหมือนแบบใหม่ๆ
ก็ใหม่ๆก็มันใส่ตู้ก็งี้ มันไม่เหมือนว่าเราปอกจากลูกมันใหม่ๆอ่ะ
มือเพล มือค่ำค่ะ มือค่ำ จะกินปลาไปบ้านฟ้านะ ทุกคน งานกินปลาโชว์ ทักทายตาก เด็กข้างวัดสร้อยทอง ใครคะ เยอะไปหมดจำไม่ได้ มันมีเยอะแล้วเกิน เด็กข้างวัดสร้อยทองที่ว่า
มานอนเฝ้าศาลเจ้าที่กันเต็มเลยปูดูดิ ขาวขาวนอนตรงนี้เหรอไอ้จุ๋ยนอนข้างบนนะจบเลยกู
กระดาษทิชชู่ไปไหนหมดเนี่ย
อยู่ในบ้านนะเธอ
กระดาษทิชชู่มาสักหน่อย
เธอนี่ใช้แต่ฉันนะ
เพราะว่ามันอยู่ตรงเนี้ย
ก็แม่เอาออกมาไว้เธอใช้ไปหมดแล้ว
เธอใช้แต่ฉัน
มันต้องเติมไว้หน้าบ้านมั่งนู่นมั่งนี่มั่ง
อะไร หืมผมป้อย <laughs> ก็นั่งแล้วอะขี้เกียจลุก ก็มีอยู่เนื้อค่ะปลา สรุปหาไม่เจอ
ไม่ห้าหก
ไอ้โป้ยมึงจะกินทุกอย่างเลยละมึงเนี่ยนะมึงจะน้ำมะพร้าวมึงก็จะกินเหรอ
ไม่ได้กินไม่ได้อะไร
ทุกคนดู
ไม่ได้ไม่ได้เลย
มึงจะกินทุกอย่างเลยใช่ไหมคนกินอะไรมึงก็จะกินใช่ไหม ชบาสบายสุด ชบาเป็นคุณนายสุด
สบายเนี่ยที่นอนน้องอ่ะ มันไม่เข้ามานอนอีกอ่ะ
ไม่นอนหรอกไม่ต้องไปเที่ยวหาที่นอนมันหรอกมันแมวอินดี้มันหานอนของมันเองมัน
มันไม่อะไอ้ที่ว่ามันเป็นแบบที่รับเล็บแบบนั้นนะอย่างนั้นนะแม่เห็นนะมันจะได้ขวนได้นี่มันเข้าขวนไม่ได้ ขวนด้านนอนได้ ชบา อาชบาขา
ดูมันนอน
อาชบาขา ชบาขาแม่ยังอ่ะ ชบาขา อาชบาขา ขานก่อนนอนเนี่ยนอน
ใช่ชบามาจากสร้อยทองค่ะ
นอน
ชบาเป็นแมววัดมาก่อน
เข้าเลยนอนเลย
ชบาเป็นอดีตแมววัด
นอนเลย นอนเลยลูก
เป็นอดีตแมววัดค่ะนางเป็นอดีตแมววัด
อุ้ยอย่าแกล้งเขาที่ลูก
เดี๋ยว มึงโดนตบเดี๋ยวปันไปพูด
จะบามันตบนะแต่นี่ไม่ตบนะ เธอไปซื้อร้านไหนมาไอเนี่ย
น้ำเดิมอ่ะ ชบามันไปนู่นแล้วค่ะ ชบา เมียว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  เมียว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 
ชบาขา น้องแม่เรียกอาชบาขา อาชบาขาปะนี่ลูก อาชบา ไม่ขานนั่นน่ะ
วันนี้อารมณ์ไม่ดี ไม่อยากขานชบาบอกไม่อยากพูดอารมณ์ไม่ดี
แล้วก็ลงดีเขาจะแมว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 
แล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่อารมณ์ค่ะชบา เขาเป็นแมวเปอร์เซียค่ะทุกคน <coughs> ชบาเป็นพันธุ์เปอร์เซีย แมวเปอร์เซีย
ชบาขามาหาแม่ดีกว่าเลย ชบาเนี่ย ชบาขา มาลูก ขึ้นมา
มาปกติถ้าแม่เรียกมันจะขานอยู่นะวันนี้มันไม่ขานมันขี้เกียจ เมียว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  เมียวจะมา มาแล้วเมีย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 ว ไปอยู่นอกบ้านเลยไป ไม่ต้องอยู่บ้านกูเลยเรียกไม่ขาน จะเลี้ยงไว้ทำไมเนี่ย ไม่รู้จักเจ้าของเจ้าเขิงเนี่ย ชาดามเรียกชาดามดีกว่าชาดาม อาชาดาม ก็ ใส่หมดทั้งหมาและแมว จบ
ตายเหี่ยวก่อนตายเหี่ยวตายเหี่ยวก่อน
เชิดหมดค่ะทั้งหมาและแมวสรุป โดนเชิดใส่โดยหมาและแมว โอ้โหบ้านก็เดินไปเถอะรอบมันก็กว้าง บ้านก็รอบกว้างมาก บอกให้ วิ่งได้รอบ ไม่ใช่ของ ไม่ใช่แคบๆนะบ้านของผมนะ แต่เดี๋ยวไปอยู่ที่ใหม่อ่ะ กว้างแน่ บ้านเท่ากับลานวัด
ถ้าไปอยู่หลังใหม่ก็ให้อยู่นอกบ้านไม่ให้อยู่ในบ้านกันแล้ว ให้นอนนอกบ้าน โดยเฉพาะปุ้ย
แต่ไปอยู่นู่นต้องระวังนะเหยี่ยวเยอะนะมึง
โอ้จริง
เผลอไม่ได้นะ
ให้อยู่นอกบ้านไม่ได้อ่ะ เราเอาไอ้ดำไปกินแน่
เผลอไม่ได้นะเหยี่ยวเยอะมากตรงนั้นนะ
เดี๋ยวก็เห็นไอ้ดำดุ๊ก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 ก็มาแล้วนะ
นึกว่าเป็นกระต่ายอ่ะเดี๋ยวมันนึกว่าเป็นกระต่าย
ก็ไอ้ดำมันอย่างนั้นนะมันช้าเชื่องกว่าเขาอะดุ๊ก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 
ทุกคนเหยี่ยวเยอะค่ะตรงนั้นนะ มันมีเขาไง เหยี่ยวมันบินวนทุกวัน เผลอหาไอ้ดำไม่เจอแล้วไอ้ดำโดนคาบขึ้นฟ้าไปแล้ว
ร้องไห้ตายเลย เนาะ ตายเหนียวยังตายเหนียวตายเหนียวแม่ดูก่อน ตายเหนียวยัง น้องกินไม่ได้หรอก
ใช่ค่ะ เหยี่ยวมันแข็งแรงอ่ะ ไอ้ปุ้ยเนี่ยสบายเลยปุ้ยเนี่ยขนฟูๆเนี่ย ไอ้ปุ้ยเนี่ย